Taeyong แอบถ่ายดาราไง <coughs> คุณลียองยู คุณลียองยู
หืม หืม อะไรของเขานะ พูดอะไร
เฮ้อให้มันได้อย่างนี้สิ ฉันคงบ้าไปแล้วจริงๆอ่ะแอบถ่ายเนี่ยนะ ปะโถเอ้ย
เฮ้ยฉันไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆนะใจเย็นก่อนสิ
คิดว่าฉันจะเย็นไหวเหรอ
เฮ้ยตกใจ
ทำไมฉันต้องมายืนทำบ้าอะไรอย่างนี้อยู่กับคนอย่างเธอด้วยอ่ะ
ฮะ
ฉัน ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ฉัน ใช่แล้ว นั่นตัวตนของฉัน
ฮะ
เมื่อกี้คิดว่า Taeyong จะชกซิสเตอร์แล้วผมทำอะไรไม่ถูกเลยแต่กลับกอดซะอย่างนั้นนะ
อืม
ดูเขาเปลี่ยนไปนะว่ามะเขาเปลี่ยนไปนะ
อืมฉันเองก็รู้สึกว่าเขาดูน่ากลัวนะ
ดูน่ากลัวมากเหรอดูแล้ว Taeyong นะเขาเป็นคนชอบแสดงออกด้วยสายตาเนาะจริงๆใครก็ทำได้ก็แค่ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ แกจะเอาเท่าไหร่
อ๋อ
บอกมา
คิดตา
แกจะเอาเท่าไหร่
อ๋อฉันว่าเราคุยกันเครียดเกินไปไหมอะ
อ้าวเหรอ <laughs> ใส่แว่นก่อน <coughs> วันนี้เหนื่อยมากแล้วรีบไปอาบน้ำเถอะนะเดี๋ยวพวกนี้จะไปอาบน้ำกันในห้องซ้อมรีบไปเถอะนะผมเช็คข้างบนให้แล้วว่างโล่งซิสเตอร์รีบไปข้างบนเถอะนะครับ
อืมดีเลยปะปะ
ไปเถอะครับ